สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะตัดต่อขากางเกงยีนนะคะ ตัดบ่อยนะคะ อันนี้ลูกค้าส่งมาให้นะคะ เป็นกระเป๋าเลยนะคะ ก็นานแล้วแหละ เป็นเดือนแล้ว ก็ยังไม่ได้ตัดให้เขาสักที ตอนนี้ work from home นะคะ ที่ตึกเขาปิด มาทำที่บ้าน ตัดความยาวนะคะ แล้วก็วางนะคะ แล้วก็จับจากเอวนะคะ จุดเอว จากจุดเอวนะคะ วัดลงมาแนวตะเข็บข้างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะเอาความยาวอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นิ้ว เราก็มาขีดตรงที่ สี่สิบเอ็ด เลยนะคะ เอาออกนิดเดียวเอง นิ้วเดียวเองนะ แล้วเราก็ตัดตรงที่เราขีดนะคะ เสร็จแล้วเราไปเลาะได้นะคะ ได้ที่เย็บเดิมเนี่ย เลาะออกนะคะ เพื่อที่เราจะเย็บเข้าไปใหม่ เลาะได้เก่าออกก่อนนะคะ ไอ้ตรงรอยขาดนี้เราก็จะปล่อยให้ขาดแบบนี้นะ เราจะไม่ไปแต่งอะไรให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าเขาอยากได้ลายเดิม เงียบเหงามากเลยทำงานอยู่บ้านนะคะ ลูกค้าไม่มีมาหาเลย เพราะว่าที่ตึกเขาปิด ปิดสิบสี่วันนะคะ จะเปิดวันที่สิบห้า เลาะออกให้หมดเลยนะคะ เลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเอามาเย็บต่อนะคะ โดยหันด้านเนี้ย ด้านดูตะเข็บใต้ขานะคะ หันไปทางไหนก็เอาไปวางข้างนั้นนะคะ ให้มันเหมือนกัน ผ้าหนามาก เปลี่ยนจากสองตัวแล้ววันนี้ เจอสถานการณ์แบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ ไปที่ทำงานไม่ได้ ไปเปิดร้านไม่ได้ ดีนะคะ ที่ว่ามีจักรที่บ้านด้วย ถ้าไม่งั้นแย่เลย ต้องหารถไปขนจากที่ร้านมาอีก ที่ตึกอ่ะเขาก็ไม่มีคนเดินเพ่นพ่านไปมาหรอกวันวันหนึ่งคนจะเดินมาก็ไม่มีนะคะ แต่ ทำไมเขาปิดก็ไม่รู้ อาจจะเพราะว่า ไม่อยากไม่อยากเปิดละอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีอยู่ ร้านสองร้านเองเนาะคงไม่คุ้มอะเนาะ จะเย็บต่อแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างให้เหมือนกัน ตรงที่มันแข็งๆนะคะ เราก็หมุนหน่อยนึงนะเนี่ยลองหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากว่าเข็มมันปักลงไปแล้วมันไปชน แป้นข้างล่างนะคะ เราก็ต้องเอามือเราดัดดัดเข็มนะคะ ดัดเข็มให้มันมาตรงร่อง เพราะว่า เวลาเข็มที่มันปักผ้าลงไปเนี่ย มันสามารถที่จะไม่ไม่ตรงรูแป้นได้นะคะ ถ้าเราใช้เข็มใหญ่นะคะ ถ้าเราใช้เข็มใหญ่มันก็จะ เคยใช้แล้วล่ะ เบอร์สิบหกเบอร์สิบแปดอะไรอ่ะ มันก็ปักผ้ายีนแบบปึกดังปึกปึกปึกเลยนะ แต่ว่า เหมือนสังเกตดูเหมือนยิ่งใหญ่มันยิ่ง มันยิ่งทำยากนะคะ ความรู้สึกของช่างซ่อมผ้า แต่ถ้าเข็มเล็กเนี่ย มันจะ ปักลงไปในผ้าเนี่ยง่ายนะคะ ง่ายกว่า เพราะด้วยความคมของเข็มกับ ความเล็กของเข็มเนี่ย มันก็ทำให้ปักลงไปง่ายกว่า แต่ถ้าเป็นเข็มใหญ่นะ ไปปักทิ้งดังปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยนะคะ ไอ้ปึ๊กของมันนี่มันเหมือนแบบว่าเหมือนมันจะไม่ไม่เข้าผ้า เราก็จะใช้หมุนเอาแบบนี้ แล้วก็เย็บไปบนอันเดิมมาละ ไอ้ขาดนี่ก็ปล่อยไว้งี้แหละเนาะ ให้ลูกค้าเขาได้เห็นลายลายเส้นขาดนะคะ เพื่อนบางคนถามว่าเอาค้อนเอาอะไรมาตอกบนจักร จักรไม่พังหรอนะคะ จักรตัวนี้มันเป็นเหล็กนะคะ มันไม่พัง เพราะว่ามันมีแกนมีอะไรรองอยู่ข้างล่างนะคะ มันไม่ได้พังง่ายๆ ลูกค้าท่านนี้ใจดี งานยังทำไม่เสร็จเลยจะมาจ่ายตังก่อนแล้วบอกว่าเกรงใจช่างวะ พูดแบบนี้ช่างยิ่งรู้สึกแบบว่า รู้สึกว่าแย่ รู้สึกแบบเออตัวเองไม่ทำให้เขาสักทีอะไรอย่างเงี้ย เข็มเล็กแต่รูแป้นจักรต้องใหญ่ด้วยนะคะ ตีนผีนี่ก็ต้องรูใหญ่นะคะ มันถึงจะรับกันนะคะ เข็มมันได้มันถึงจะไม่ขาดง่าย แต่ถ้า เข็มใหญ่รูแป้นเล็ก เข็มมันก็ไปเกือบจะคับรูแป้นละ ความใหญ่ของเข็มอะ เนี่ยเพื่อนๆคิดดูดิ อันนี้เข็มเบอร์ใหญ่ เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ย เบอร์อะไรก็สิบแปดแล้วมั้ง เบอร์เบลเลอร์เลย มันก็จะไปแบบคับรูเนี่ย รูเนี่ย พอความใหญ่ของเข็มเนี่ย รูแป้นมันเล็กเนี่ย มัน มันก็จะไปคับแล้วนะ แค่มันอยู่เฉยๆเนี่ย มันก็จะเต็มละ ยังไม่ทันจะขยับ ขยับไปมาเลย เห็นเพื่อนๆเขาชอบมีแบบปัญหามาถามกันไงว่า เวลาขึ้นผ้าหนาทำไมเข็ดได้ชอบขาดนะคะ ถ้าถามช่างซ่อมจากช่างซ่อมจากเขาก็จะบอกว่าให้ใช้เข็มเบอร์ใหญ่ แต่เขาไม่ได้อธิบายให้เราฟังไงว่า มันมีแป้นใหญ่นะ มันมีตีนผีรูใหญ่นะอะไรอย่างเงี้ย ช่างซ่อมจักรเขา เขาเป็นช่างซ่อมเขาก็จะรู้ระบบการทำงานของจักรแต่เขาไม่ได้มานั่งเย็บผ้าประจำเหมือนเรานะคะเขาก็จะไม่ไม่รู้หรอกว่า ในขณะที่ใช้เนี่ยมันมันเป็นยังไงนะคะ เราถามเขาเขาก็จะตอบในแนวลักษณะที่ความรู้ของเขาก็คือแบบหลักการอะแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย เราเย็บเราเป็นคนเย็บเป็นคนเหยียบจักรทุกวันน่ะเราทำไมจะไม่รู้จังหวะจักรนะคะว่า จังหวะจักรของเรามันเป็นยังไงเสียงดังเป็นยังไงเวลาเราเรียกเขามาซ่อมอ่ะบางทีเราบอกเขาเขาก็ยังไม่รู้อาการกับเราเนาะเหมือนเราไปหาหมออ่ะ ไปบอกหมอว่าหมอพี่ได้ยินเสียงจิ้งหรีดในรูหูเนี่ย หมอยังย้อนถามเราบอกว่ามันเสียงยังไงมันเสียงยังไงวะคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกกับหมออ่ะ มันดังจิ๊ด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 มันเราก็พูดไม่ถูกอ่ะจิ๊ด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 อยู่แบบไหนเนาะแต่เราก็รู้ว่าจิ๊ดจิ๊ดแบบจิ้งหรีดอ่ะเออหมอก็ถามว่าแล้วมันเสียงแบบไหนเออสรุปก็คือคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกวันนั้นอ่ะ ไปหาหมอได้ยินเสียงในหูนะคะได้ยิน ตลอดเวลาเลยหมอเขาก็ไม่ใช่หมอเฉพาะทางอ่ะ คุยกันไม่รู้เรื่อง ก็เหมือนเรากับช่างซ่อมจักรนี่แหละ เราเย็บทุกวันเราต้องรู้นะคะแม้แต่เสียงจักรเปลี่ยนไปเรายังรู้เลย แต่ช่างเขาก็จะรู้ในแนวของเขาว่าหลักการของเขาว่าจักรตัวนี้มันเชื่อมต่อยังไงมันทำงานหน้าที่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ว่าว่าเขาไม่เก่งนะคะคือมันเก่งกันคนละอย่าง อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นด้านใน ด้านในก็เป็นงี้อันนี้ก็เป็นด้านนอกนะคะ ตัดต่อไม่ยากนะคะถ้าหากว่าเข้าใจวิธีต่อนะคะ เมื่อก่อนนี้ยากมากเลยทำไม่เป็น ประมาณสิบห้าสิบหกปีมาแล้วเพื่อนเขาสอนให้วิธีนี้นะคะก็ใช้วิธีนี้มาตลอดยังไม่เคยใช้วิธีอื่นเลยนะที่เอามาบอกเพื่อนๆน่ะ ก็มีเท่านี้นะคะ work work from home นะคะเหงามากเลย ไปแล้วจ้า